ตรวจงาน ทำรั้วรอบสวน ใช้งบประมาณหลายเติบปีนี้ ก่ออิฐ ต้นลำไยอายุ 2 ปี อันนี้ต้นอะโวคาโด อะโวคาโดก็ใกล้สิออกลูกออกดอกแล้ว บ่กี่ปีโตเร็วเร็วปลูกอะโวคาโด แต่ทุเรียนนี่คือสิเบิดสิทธิ์ เพราะว่าบ่มีน้ำ มันแห้งแล้งเนาะค่ะ น้ำมันบ่มีหด น้ำก็เป็นน้ำเค็ม เจาะบาดาลก็บ่มีน้ำจืด มีแต่น้ำเค็ม ปลูกไปธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเลี้ยงไป ล้อมรั้วไว้ค่ะ บ่ซั้นก็มีคนล่วงสวนเนาะ คันบ่ล้อม กลางค่ำกลางคืนก็ย้าน เนื้อที่เป็นไร่ค่ะ ก็เลยใช้งบประมาณหลาย ปลูกแล้วได้ขายเร็ว คือกล้วยหอมทองนี่นะขายดี พอมีรายได้ ปลูกแนวอื่นก็ปลูกยากค่ะ เพราะว่าบ่มีน้ำรดเนาะ หน้าฝนก็สิมีเขียวแหน่ แต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็ โอ้ย แดงใบตายเบิดค่ะ รั้วบ่ยกสูงค่ะ เพราะว่าสิให้มันมีอากาศถ่ายเทเนาะ บ่ให้มันทึบ แล้วก็สิใส่ตะแกรงเอาค่ะ ตะข่ายตะแกรงเอาแทน เพราะว่าถ้าเอาอิฐขึ้นสูงมันก็สิมืด ลมบ่ได้ระบายนำ กันน้ำนำค่ะ เวลาฝนตกน้ำไหลไปใส่บ้านเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าต่ำกว่า เพราะว่าพื้นที่สวนเฮานี่ถมมาสามรอบแล้วค่ะ อันฝั่งนี่ต้นบักนาวเลยค่ะ สวนนี่ถ้าแม่นมีน้ำจืดค่ะสิอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อที่มัน พอทำ สวนดีๆเนาะค่ะเนื้อที่ประมาณ1ไร่นี่ก็สิบ่มากบ่น้อยเนาะค่ะก็สิทำสวนได้สบายเลยปลูกหยังก็ดูแลง่ายค่ะ เพราะว่า สวนมันบ่กว้างเนาะ อิฐเสานี่สั่งมาลงไว้ค่ะ เพราะว่าต้องเฮ็ดรอบรอบสวนให้ ปิดเบิดทุกทางค่ะเฮ็ดที่นี่ คราวที่แล้วใส่สแลนค่ะ แล้วก็ใส่ลวดหนาม รื้อลวดหนามออกก็เลยมาใส่อิฐก่ออิฐแทนค่ะ